ตรงนี้มีเถาหนึ่งนะครับผม โหยาวนะครับ เห็นแรกๆนึกว่าเขาสั้นนะครับ เพราะว่าใบไม้คลุมหนาไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับ มีเห็ดเล็กๆด้วยนะครับ ตรงนี้ ต้องระวังเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์จะทำให้เขาหักนะครับ หักง่ายเลยนะครับ เหมือนฝนจะมาแล้วนะครับ ต้องรีบขุดนะครับผมช่วงนี้ ตัวนี้อยู่ลึกมากนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้อยู่ลึกพอควรนะครับ ผมจะดึงขึ้นมานะครับ อืม โอ้โห ยาวมากนะครับตัวนี้ เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ยาวมากเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวสวยงามด้วยนะครับ นี่ สุดยอดครับผม